สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องแม่หวังสิริหวังนะคะ มาอัปเดตสินค้าที่ร้านกันอีกนะคะวันนี้ นี่ค่ะ แสกผ้าขาวม้า ใครสนใจแสกผ้าขาวม้าก็400 บาทรวมส่ง นี่เป็นเดรสมัดย้อม 260 บาทรวมส่ง เสื้อคลุม 250 บาทรวมส่ง กระเป๋าเป้ 160 บาทรวมส่ง มาทางนี้ก็เป็นแสกผ้าขาวม้ายาวเหมือนเดิมค่ะ 400 นะคะ มีไซส์ใหญ่ค่ะ ไซส์ 50 เลยค่ะ อก 50 ราคาเดียวกันเลยค่ะ ราคานี้ที่จริงมันไม่ได้นะ เพราะว่าผ้ากว้าง ราคามันจะแพงขึ้นแต่ขาย 400 บาท นี่ค่ะ กระเป๋าก็ 150 บาทรวมส่ง เป้ก็ 160 บาทรวมส่ง กระโปรงเอวยืด 250 บาท นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้ ก็จะประมาณนี้ค่ะ